สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุลมทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่อง หมอหนิงTarot นะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักคนโสดของชาวธาตุลมนะคะ ธาตุลมก็จะมีมิถุน ตุล และก็กุมนะคะ เรามาดูกันว่าความรักคนโสดชาวธาตุลมในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไร การดูเป็นการดูโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ใบแรกนะคะ คิงถือ เหรียญนะคะ แล้วก็สี่เหรียญ เก้าเหรียญ โอ้ ถามเรื่องความรักเหรียญออกมาเต็มเลย ไฮโรแฟนต์ ห้าถ้วย แล้วก็ราชินีถือดาบ เด็กถือเหรียญ The Sun The Fool แล้วก็ ราชินีถือเหรียญ ว้าว ความเป็นคู่ขึ้นนะคะ ราชาถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญ แล้วก็ไฮโรแฟนต์ ความเป็นคู่ ในเดือนมกราคม ความรักคุณจะได้เจอกับคู่แท้คู่ soulmate นะคะ คุณจะได้เจอกับ คนที่จะเป็นคู่ศีลเสมอกันสำหรับคุณนะคะ ชาวคนโสดธาตุลม ในเดือนมกราคม จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะ มีไพ่ Major Arcana ก็คือมี The Fool มี The Hierophant แล้วก็ The Sun เป็นความรักที่มีการได้รับความสุขจริงๆ ในใจของคุณรู้สึกอิสระมากๆ เมื่อเจอคนคนนี้ได้รับความสุขที่มันรู้สึกสบายใจ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้แต่งงานด้วยนะคะ The Sun คือความสุขความสว่างสดใสชีวิตต่อจากนี้ คุณจะได้รับความสุขจากการมีคู่ทำให้ชีวิตของคุณมันดูเบิกบาน มันดูสดใส มันดูเติบโต แล้วก็มันมีความสุขมากๆค่ะ เหมือนหลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่างที่ผ่านมาเนาะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่า เป็นอย่างไรอีกคะ ความรักของคนโสดในเดือนมกราคม จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาก็คือ ก่อนหน้านี้คุณมีบางสิ่งบางอย่างที่มีมีอะไรติดค้างอยู่ในใจเนาะ แล้วรู้สึกว่าเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่มัน toxic หรือรู้สึกสูญเสียตัวตน สูญเสียความรักที่มันเคยมี คุณอาจจะเคยมีครอบครัวมาแล้ว หรือมีความรักมาแล้ว คุณเป็นคนที่จิตใจดีค่ะ ความจิตใจดีของคุณมันทำให้คน เอ่อ ให้เหมือนกับเห็น เอ่อ ความอ่อนแอของคุณตรงเนี้ย แล้วก็มาเบียดเบียนคุณในเรื่องของ เอ่อ เอาแต่ใจ เอา เอาแต่ตัวเองไม่ได้คิดถึงความรู้สึกของคุณเลย คุณอาจจะเจอกับคนที่อาจจะอายุน้อย น้อยกว่าคุณ หรือเป็นความรักที่มันมีในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ แล้วรู้สึกว่า ความรักมันเหมือนกับไปต่อไม่ได้ คุณรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์แบบนี้ คุณน่าจะจบจากเลิกลามาก่อนหน้านี้แล้วเนาะ แล้วในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณมี energy ของการได้รับอิสระ ได้รับความสุขที่มันรู้สึกสบายใจขึ้น จากคุณที่ จากคุณที่ได้วางสิ่งที่มันรู้สึกเหนื่อยหนัก แล้วก็ท้อแท้ในเรื่องของความรัก คุณมีความคาดหวังว่าความรักมันจะทำให้คุณเติบโตด้วยในเรื่องของการ support ในเรื่องของการเงิน คุณมีความมั่นใจมากๆที่คุณจะเป็นคนที่ คุณเหมือนกับมีประสบการณ์ในเรื่องของความรักมาแล้วเนาะ มันก็เลยรู้สึกว่า คุณเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น คุณหวงแหนตัวเองมากขึ้น มันมีการได้ เอ่อ ทำอะไรให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้น เหมือนกับ เอ่อ ปนเปื้อชีวิตของตัวเองมากขึ้นน่ะ ไม่ได้ เอ่อ ก่อนหน้านี้คุณน่าจะเป็นคนที่ ที่แบบเอา เอาใจไปให้ความรู้สึกของคนอื่นมากเกินไปจนไม่ได้มองเห็นคุณค่าในตัวเองเนาะ ในเดือนนี้คุณจะรู้สึกรักตัวเองมากๆค่ะ สี่เหรียญคือรักตัวเอง หวงแหนตัวเอง แล้วก็อยู่ในคอมฟอร์ตโซน รู้สึกว่าชีวิตของคุณมันมีความสุขมาก แล้วก็รู้สึกว่าความสุขมัน <laughs> มันก็จะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ คุณจะมีความรักอีกครั้งหนึ่ง คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดิน พฤษภกันย์มังกร แล้วก็จะเป็นคนที่ดูเป็นคนที่มั่นคงในเรื่องของความรักเนาะ เพราะว่ามันดูความเป็นคู่ขึ้น คุณก็ดูมีอารมณ์ที่นิ่งขึ้นในเรื่องของความรัก คนคนนี้จะเข้ามามีความรักแบบเป็นผู้ใหญ่อะค่ะ เป็นผู้ใหญ่มีความ เอ่อ เป็นคนเจ้าเสน่ห์ด้วยนะคะ เป็นคนที่เป็นความรักแบบผู้ใหญ่เนาะ ซื่อตรงมั่นคง แล้วก็ให้ความรักแบบชัดเจน คุณก็มี energy ที่ตึกตองไต่ตองมากขึ้นในเรื่องของความรัก แล้วก็มันมีความโรแมนติกมากขึ้น มันเป็นความรักที่มันอาจจะไม่หวือหวา แต่มันมีความโรแมนติกมากๆ ทำอะไรด้วยกันมากขึ้น หรือไม่ก็ เหมือนกับคนคนนี้มาเติมความฝันในเรื่องของความรักที่มีความสุขให้กับคุณเนาะ หรือไม่ก็ทำอะไรหลายๆอย่างให้มัน ให้มันมีความสุขมากขึ้นด้วยกัน มันเป็นการตัดสินใจที่รู้สึกว่ามันแฮปปี้ เหมือนคุณตามหาคนคนนี้มานานแล้ว ตามหาความสุขความรักคนคนนี้จะ ทำให้คุณมีความสุขให้ได้ เหมือนเขาก็ เอ่อ พยายามนะ พยายามทำให้คุณมีความสุข เขาจะกระตือรือร้นที่จะทำให้คุณ เอ่อ รักเขาด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าแล้วเขาเป็นอย่างไรอีก เขา เป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณมากๆ เขารู้สึกว่าเขาอยู่ใกล้คุณแล้วเขาอบอุ่นมากๆ เป็นความรักที่มันอาจจะแตกต่าง แต่มันเป็นความแตกต่างที่ลงตัวเนาะ เขาอาจจะมีอายุมากกว่าคุณหรือ เอ่อ เป็นคนที่วุฒิภาวะการทำงานที่มากกว่าคุณก็ได้ เขารู้สึกว่ายอมคุณแล้วก็ให้เกียรติคุณมากๆ เขามีเสน่ห์นะคะ เป็น เป็นคนที่ เอ่อ เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่มีแรงดึงดูดในเรื่องของความรักด้วย เอ่อ และเขาก็อาจจะเป็นคนที่ต่อสู้มาด้วยตัวเองในเรื่องของการ ผ่านความลำบากในเรื่องของการใช้ชีวิต การหาเงิน การทำงาน เขาน่าจะสร้างตัวเองมาด้วย เหมือนกับว่าเป็นคนที่ฝ่าฟันมาด้วยตัวเอง โชคชะตา เขาอาจจะเคยเจอโชคชะตาที่มันวิกฤตในเรื่องของการเงินในเรื่องของความรักจนตอนนี้เขาฝ่าฟันมาจนถึงทุกวันนี้คือเขาสร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยตัวเอง เขาอาจจะโชคไม่ดีที่เกิดมาแบบไม่ได้มีฐานะที่รวยเนาะ เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ เขาสามารถทำให้ชีวิตของตัวเองมีความสุขได้ แล้วก็เหมือนกับพร้อมทุกอย่างได้ อืม เป็นคนที่เก่งมากๆเลย เรามาดูกันว่าแล้ว คุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณรู้สึกว่าคนคนนี้แหละเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้ รู้สึกว่าหัวใจคุณฟู หัวใจคุณฟูขึ้นอีกครั้ง คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคุณที่สุด แล้วก็แก้ปัญหาคุณได้ทุกเรื่อง มีการได้ปรับความเข้าใจหรือมีการได้ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกัน หรือ มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเรื่องของความรัก อาจจะทำให้หัวใจคุณเปิดได้ เหมือนคนคนนี้เข้ามาเปิดหัวใจคุณ เปิด เอ่อ คอมฟอร์ตโซน ในตัวคุณเนาะ แล้วก็ปกป้องคุณได้ คุณรู้สึกว่าอยากได้รับการปกป้องจากคนคนนี้ด้วย อยากได้เริ่มต้นในเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยกัน หรือไม่ก็อยากเริ่มต้นความรักด้วยกัน อยากมีสิ่งแปลกใหม่ในเรื่องของความรัก คุณน่าจะ รู้สึกดีกับคนคนนี้มากๆ อืม มันรู้สึกแฮปปี้มากๆเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้ว คุณจะเจอกับคนราศีอะไรเกิดวันอะไรคะ เกิดราศีกุมค่ะ เกิดราศีกรกฎค่ะ เกิดราศีธนู แล้วก็อาจจะเจอกับคนที่เกิดราศีมังกรก็ได้นะคะ คนที่เกิดวันอะไรคะ คนโสดจะได้เจอกับคนที่เกิดวันอะไร เกิดวันพฤหัสค่ะ เกิดวันศุกร์ค่ะ เกิดวันพุธ แล้วก็เกิดวันอังคาร ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรือแนะนำอะไรคุณคะ คนโสดจะได้เจอกับความรักแบบไหน บทสรุปคะ โอ้ ความสัมพันธ์ เหมือนคุณจะได้กลับมาเป็น สิบสี่ อีกครั้ง จะได้เจอความรักที่มันรู้สึกเหมือน puppy love อีกครั้งหนึ่ง เป็นความรักที่มันเติมเต็มให้กัน เป็นปีกอีกข้างหนึ่งให้กันและกันนะคะ รู้สึกว่าอบอุ่น รู้สึกว่าสดใสสดชื่นขึ้นอีกครั้ง เป็นความรักที่มันเติมเต็มเนาะ แล้วก็ว้าวอุดมสมบูรณ์ เป็นความรักที่ส่งเสริมกันมากๆ คุณจะมีโภคทรัพย์ที่มันอุดมสมบูรณ์ด้วยเหมือนกันนะคะ กินดีอยู่ดี มีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ ยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งรวยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ภาระคุณจะมีบ้านมีรถมีทุกอย่างพร้อม แต่ว่ามาพร้อมกับภาระด้วยนะคะ หลับไม่ลงบางคนบางท่านก็รู้สึกว่า คิดคิดแต่เรื่องของคนคนนี้ เรื่องของคนคนนี้อยู่ในหัวตลอดเวลา ความรักของคุณมันจะเติบโตขึ้นมากๆ ความรักของคุณมันจะพุ่งทะยาน ชีวิตของคุณต่อจากนี้ ความรักความการใช้ชีวิตของคุณจะพุ่งทะยานไปในทิศทางที่ดีนะคะ มันจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เป็นความรักที่มั่นคง เป็นความรักที่เป็นคู่ศีลเสมอกัน แล้วก็เป็นความรักที่ยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งรวยนะคะ ราชาถือเหรียญกับราชินีถือเหรียญยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งรวยยิ่งนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์โภคทรัพย์ที่มันอุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ความรักของคนโสดชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องหมอหนิงTarotแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับหมอหนิงด้วยนะคะ คลิปนี้วันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ